สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแทนคุณ TDC Cat Game ครับ วันนี้ TDC เขาติดงานยุ่งครับ เขากำลังทำการบ้านอยู่ ก็เลยมาเล่นแทนเขาครับ มารีซัมเลยครับ
ไม่ได้
ปิดเสียงหน่อย
อุ๊ย หยุดก่อนครับ แต่แค่เป็นภารกิจไง
เดี๋ยววันนี้เราขอมาทำปัญญาอ่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยไปทำภารกิจ วันนี้เรามาปัญญาอ่อนสักแป๊บหนึ่ง
เปิดเสียงสุดเปิดเสียงให้สุดเลย
โอ้ย เร็วสิเพื่อน โหลดช้าจริงเลยอ่ะ วันนี้เราจะมาปัญญาอ่อนกันสักพักแล้วค่อยทำภารกิจกันนะครับ
โอ้ยทำไมโหลดช้าจังวะเนี่ย
เย้คิกเล่นไว้5 ดาว 6 ดาว สวัสดีครับ นี่เป็นภารกิจหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้ ภารกิจใช่ป่ะ
แค่เล่นๆ
นี่เรามาแค่เล่นๆไปออกจากบ้าน เดี๋ยวรอให้ได้ตำรวจแล้วค่อยเดี๋ยวเราจะไปฆ่าตำรวจเล่นกันดีกว่า นี่ครับ ปืนเก็บเสียงเลยฆ่ามัน เรามาเล่นรถถังเลยดีกว่า มาวันนี้เรามาเล่นเล่นเฉยๆ แทนคุณ TDC เกม
เดี๋ยวเสียงกัน
<coughs> วันนี้เรามาแทนนะครับ
มา
แทนคุณ TDC Cat Gamer
คุณตั้ม
คุณตั้มไม่นั่นเองนะครับวันอย่าให้รู้นะว่าใครทำ ยิงเล่นแม่ง
ยิงเลยยิงเลย
เหยียบแม่ง หนีดีกว่าตอนนี้ ทิ้งรถเลยครับ ไอ้ตำรวจแม่ บึ้มแม่งเลย อย่าให้บึ้มนะ
เออเราว่าเรามาผิดคิวหรือเปล่านะครับ มันไม่ง่ายให้นะครับ
เฮ้ยผิดคิวแล้วเอ้ย เขาเล่น GTA ไม่ได้มา เนี่ย เราเป็นเด็กที่มาใช้สูตรนะครับ
เอาจริงครับ
อนุวัฒน์จัดให้ขอจบเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไปละ
อะไรอย่าหยุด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  บอกหยุดหยุดหยุด
ดูคลิปก่อนนะ เฮ้ย4 ดาวแล้วเฮ้ย
ใช่ตั้ม
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ติดไฟเลย
เฮ้ยขอทางหนีก่อนแป๊บนึง ไม่เอาแล้วรถถังเนี่ย
จะตายเลย เข้า
เข้าสิวะ
ตาย เบื่อ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ